สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพุ่นเฮ็ดเอาไว้ป่นอยู่ดีๆ เอาไว้ป่นก็มีอยู่พุ่นเอามาแน่พ่อใหญ่ไข่ทินเฮ็ดไข่พุ่น มื้อนี้ซ่องแม่กอประทินในอีสานบ้านเฮาเนาะ
เฮ็ดปวกพี่น้อง
มีกอเมื่อหน้าเมื่อเบิ่ง
เฮ็ดไข่
มันก็ไปได้เฮ็ดมาแน
โอ้ยก็หมานพะโล้
่ ปลานี่พ่อใหญ่แล้วใส่ของดักกุ้งนี่หน่อไม้ก็ได้มาพร้อมเอาน้อยๆหนึงดอกบ่หลาย มันยุกบ่ได้นี่เด้นี่
ของหากินหาอยู่อีสานบ้านเฮา
กินนำกันบาดนี้มื้อนี้สิบ่ล้างสดๆดอกสิลวกซะก่อนมันจังบ่มุนเห็ด นี่มันเห็ดเผิงนกยูงเพิ่นมาเห็ดฮ้อนน่ะบ่ก็คือบ่คือใจกันแท้เดียวนี่ใส่ละตั้งแม่
มันรวมเห็ดโค
มันก็นอกง่ายขึ้นนะเอาข้างหัวใจเลย
โอ้ย ตีอีกได้แม่
เอาสาบเอาเหนียวเลย
มันเป็นหยังมันคือสาแท้
เปลี่ยนไปเลยนะ
ก็ได้ย้อนก็ได้ย้อนจังซี่ล่ะ มันบ่ได้ใจกัน ฟืนกับเปเรมาไปไป ไปฟืนมา คอยเก็บลง เฮ็ดเผิงนกยูงงามหลาย
ใส่พริกซี่หน่อย
พอกันบัดหนุ่มจังซี่แหมอิหยังก็ดีมันจะงามนี่ ตอนนี้บ่ลวกหรอกสิล้างเอาอ้าวอูปลาซิวพอได้กินนำกันบ่ได้มักพริกลูกโดดใส่เนาะ เอาตัวนั้นมาใส่จักหน่วยได้มีอีกบ่ เอาน้ำมาใส่หน่อยหนึ่ง มันสิบ่สุกมันสิแห้งไวโพด อ้าว เกลือใส่แล้วบ่
เดี๋ยวเอาคนนี้
เป็นผู้คนซื่อๆเด้อ นี่ก็รับเฉพาะตัวเขาให้เผยอยู่ ปลาซิวนี่เด้อ สาวงามหลายเป็นกับกัน
มันก็ยังหอมปลา
แล้วนับมือกินยากินยาตัว หวานมากินทั้งมีกอทั้งเหล่า
เป็นว่า
เฮ็ดก้นโคกนี่ลูกหลาน ล้างคันเฮาหวังสิมันก็บ่มุนเห็นบ่ล่ะนี่ บางคนก็ว่าล้างความแซ่บความนัวมันออกบ่แม่นดอกแต่ว่าเฮาล้างสดๆมันก็ยังต้มริมน้ำอยู่ตัวนี้บ่ต้องริมน้ำ เอามาขวดลงดูพริกเด้อพ่อใหญ่ พริกตัวตำมาหั่นล่ะนี่ แล้วนะ โอ้ย บาดแม่คอยบ่ถือ เขาไปเอิ้นบ่เจ้าคอยบอกว่าเดี๋ยวไปเอาเพราะว่าจังซั่น อาหารบ้านมันจะแซ่บลูกหลาน
เดี๋ยวแม่น้องก่อนกินของ
บ่แล้วนี่แกงเห็ดแกงหอมเฮาเพิ่นเขาสิเฮ็ดเหล้าบ่ ได้
มันก็
ไปเลยเจ็ดสถานที่มันจังแล้ว อ่า โอ้ยมีสาวก็สิกินเลย
ที่สามสี่งานนี่
โอ้ยเผ็ดแล้วนี่
โอ้เอาลงตัว
อยู่แกงเฮ็ดไข่แล้ว เฮ็ดดอก ต้องดอก นี่จง จง
ช่วงเที่ยงที่หลังแม่นอยู่
จงแล้วน้อย เฮ็ดเผิ่งเพื่อโลก
ถ้าคุณว่า
เผ็ด
เรา
มีแล้วซ้ำก็พอแล้ว พี่น้อง พี่น้อง
เขา
กับพี่น้องตัว เอาน้ำปลาแดกมาใส่เนาะ ไผมักชูรสก็ใส่บ่มักก็บ่ใส่บ่เป็นหยังตำเครื่องเครื่องก็คือพริกแห้งหรือพริกสดก็ได้ หัวหอม ใส่เกลือนำ เฮามั่นใจเผ็ดจะให้ เฮาเอาข้าวใส่เลยปฏิว่าข้าวใส่ขาวอยู่กับเบื่อเบื่อนี่คือเห็ดที่ ให้ยางไปเก็บมาฉีดหวานฉีดยาให้ มันก็เบื่อขาวขาวอยู่กับเบื่อเอาไปจะพ่อเขาได้หมอน่ะ
หอมกว่าครับ
นั่นนะ
ยึดขึ้นโอ้โห
แล้วไปพี่น้อง
ขึ้น เขาก็
มันโต เขาปลูกไว้ ไม่ตู้ไอ้ไม่เก็บไปกินแล้วหวานเนี่ย
เชื่อไหมโอเค
บ่ไปส่งไผ ปลูกกระปูเนี่ยปลูกกระยาก็มาเอา หอมหอมกัน บ่มีตายเด้อ โอกเลย ยายน่ะคือเอาไปทีมสิเอาไปแกงมีไงไปเก็บมาแม่ หาเอาแล้ว หาเอาไปพูน
เอามาพ่อแม่พี่น้อง
เอาเงินบ่บัด จักเสียงหมาเสียงหยังประกอบ
โอ้ยแซ่บพี่น้องมามา ปลาซิวบ้านเฮา
โอ้ย หิวข้าวเมื่อยเมื่อหน้า ไปพ้อเห็ดพ้อหน่อไม้ ปิดไฟไว้เนี่ยจิ เอาผักตู้มาให้แม่นะไป ถุงผักเม็กอยู่หั่นติ หน่อยตีตีทำเลยมันเนี่ย มื้อไรก็บ่ตีหรอกแต่มื้อมันของกินเนี่ย งับเข้าบ่ไง กำลัง มันคือปวดปวดเลย
เป็นหยังเนาะ
ง่วงแต่เจ้ามาไม่ต่อ
มันแม่นบ่ล่ะเฮ้ย
เด็กน้อยก็ตายเพ้อ
อะไร ขอเปล่าได้ โอ้ยผัก ผักบ่เฮ้ย
เป็นหยังบ่
กูเห็นมัน <coughs> ก็กินหยังยังหิวข้าว ไปเปิดแก๊สใส่เนาะ แซ่บหลายพี่น้อง เบิ่งน้อยๆก็คือฮอดเหิงๆ อย่าลืมติดตามก็ที่เดียว ช่องแม่กอปฏิในอีสานบ้านเฮากับช่องฮักอีสานบ้านเฮาเด้อลูกหลานเด้อ พ้อกันกินใหม่จ้า หงอกก็ยัง บ่ติ้วหางแดง